ใครอยากกินกาแฟ อยากกินขนมที่แสนอร่อยมาร้านนี้เลยเจ้าค่ะภูหวานเบเกอรี่แอนด์คอฟฟี่อยู่ถนนเสรีไทยค่ะ ห่างจากสี่แยกไฟแดงเสรีไทยประมาณ 800 เมตรนะเจ้าค่ะ อยู่ฝั่งขวามือ ทางไปกกส้มโอ ร้านนี้ขึ้นชื่อความอร่อยของขนม กาแฟชั้นดีรสกลมกล่อม แนะนำเลยเจ้าค่ะ มีห้องน้ำห้องประชุมให้บริการด้วยนะเจ้าค่ะ เดี๋ยวน้องหญิงพาไปชมบรรยากาศโดยรวมไปดูกันเลย ร้านเขาเปิด 7 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มนะเจ้าค่ะ ใครผ่านมาทางนี้อย่าลืมแวะมาอุดหนุนได้เจ้าค่ะ รับรองอร่อยถูกใจท่านแน่นอน ไปแล้วนะเจ้าค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ